114มันบอก
แตกพี่ป๊อปไม่ปั๊มยา
ไม่มีเซตแล้วอันนี้ยิงเราหมดแล้ว ตอนนี้วะ ไม่มีเซตแล้วอันนี้ยิงเราหมดแล้ว
พี่บ๊อบ
หืม
stream แล้วแชร์ให้ด้วย
ตอนนี้วะตาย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 ไม่เหลือไม่เหลือ ตาย โอ้ไก่ยิงแล้วตายเหมือนกันแหละมันเป็นสไน
หืม
stream แล้วแชร์ให้ด้วย
ตาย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 ไม่เหลือไม่เหลือ ตาย โอ้ไก่ยิงแล้วตายเหมือนกันแหละมันเป็นสไน
นั่นแหละ เล่นได้แล้วกัน
ตาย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 ไม่เหลือไม่เหลือ
เออมันกูจะแตก
มันแหละไม่ค่อยโดนเลย
ตอแหล
โอ้ยเฮียมันลุมสองกูอ่ะ
ใช่เหรอ
เออมันลุมกู
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออมันกูจะแตก
ตอแหล
ไม่ค่อยโดนเลย
โอ้ยเฮียมันลุมสองกูอ่ะ เออมันลุมกู
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ความมาอีกโอ้มาแห่งไอ้เฮียต่างคนต่างมาไอ้เวน
มึงก็ยิงไอ้เฟนดิกูมาเอาไอ้เฟนนะ
ไอ้เฮียผมเอาเลข7เนี่ย ความมาอีกโอ้มาแห่ง
อ่าน
นี่
ไอ้เฮียต่างคน
เปิดก๊อต
มึงไม่ปั๊มยาเถอะมึงก็ยิงไอ้เฟนดิกูมาเอาไอ้เฟน
โอ้พี่ป๊อปไม่เปิดก๊อ ต
แม่พี่ป๊อปเกิดก๊อตไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผมเอาเลข เออ
เฟนบอกกูเปิดก๊อตแล้วโถมึงยิงกูไม่โดนกันนะมึงร้องเปิดก๊อตมึงไม่ปั๊ม
ไอตัวอะไรไอตัวอะไร ไอตัวอะไร
โอ้ผมยิงหัวทุกเม็ดแม่งไม่ตายอ่ะ
ยา
ไม่เปิดก๊อต
เฮ้ยเฮียนี่ถึกเกินไปนะไอ้เหี้ย
เฟนบอกกูเปิดก๊อตแล้วโถมึงยิงกูไม่โดน
ไอตัวอะไรไอตัวอะไร เอาเลขตัวอะไรฮัลโหลนาย
โอ้ผมยิงหัวทุกเม็ดแม่งไม่ตายอ่ะ เฮ้ยเฮียนี่ถึกเกินไปนะ
เอา เลขหัวตัวสับละเก่ามา เอาเลขตัวอะไรฮัลโหลนาย
โอ้ผมยิงหัวทุกเม็ดแม่งไม่ตายอ่ะ เฮ้ยเฮียนี่ถึกเกินไปนะ
เอา เลขหัวตัวสับละเก่ามา
โอ้กูตายพี่ ยิงมาดิเอาพิตตี้กับมันนี่หว่าอีเวน
User left your channel.
ถ้าเซิร์ฟนี้มีตู้นี้ดีเลยผมว่า
ไม่ดีไม่ดี
นายนายนาย ผมมีปืนแลกตัว แลกตัวหน่อยแลกตัวหน่อย แลกตัวแลกตัวไม่ให้อ่ะไม่ให้ละโอ้ แลกตัวแลกตัว
ก็ไม่ได้เล่น เขาพูดผมขวดเลยว่าอีเวน เซนรับตี้กูดิเซน
ทำไมผมไอ้ stream ไม่ได้วะ มันแปลกๆนะมันรู้ stream อ่ะมันจอเล็กวะ
เออกูจะแตกเอ้ากูแตกไอ้เหี้ย เซนไม่รับตี้กูว่าเซน ไอ้เลขเจ็ดมันแพ้ผมนะพี่อ่ะ มันบ้านกับผมมันแพ้ พี่กลัวพี่ป๊อปเปิดก๊อตแน่เลย โอ้กูตายคาเซฟอ่ะ
ก๊อตไหม
อยู่ไหนวะ
โอ้
ก๊อตไหม
เซนรับตี้กูดิเซนแม่งไอ้เหี้ยกูโดนลุมอ่ะ
โอ้แม่งเอาของกูไปสัส
เป็นมันตึกไหมไอ้เหี้ย ป๊อป
มาดิ ไอ้สันมันไก่เหรอ
ตึกพอได้จุกแม่งไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นอยู่ในพุ่มอย่างเดียวเลยอ่ะ
มัน หวั่น ไอ้เซนมันหวั่นมันกลัวพี่เลย
เปิดเสียงหลอนไว้อีเวน